สรุปการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ IVL Autumn สองพันยี่สิบสี่ นะครับจะเป็นการเจอกันระหว่าง จี จี และก็ WOLVES นะครับ โดยทางด้าน จี จี เนี่ยเคยเอาชนะ WOLVES มาก่อนในรอบ Play Off นะครับตอนนั้นชนะไปด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ นะครับใครเห็นก็ว่าไม่น่าจะกลับมาได้แล้วครับแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งในรอบชิงหลังจากที่ WOLVES เอาชนะ เอ็ม อาร์ ซี มาได้ เกมแรกจะเป็น Moonlit River Park นะครับโดยทางด้านหมาเกอจะเล่นเป็น Hunter ก่อนนะครับแล้วก็มาเจอกับเซอร์ของ WOLVES โดยทางด้านไม้แรกที่เริ่มไล่ก็จะเป็นกวงนะครับกวงเนี่ยก็สามารถยื้อหมาเกอไปได้สวยมากนะครับจริงๆเกือบจะเสร็จสามเครื่องนะครับแต่ว่าเครื่องที่ยังไม่เสร็จเนี่ยมันคือเครื่องม้าพังนะครับแล้วก็อีเลฟเว่นออกตัวมาดึงก่อนนะครับเพราะว่ากลัวว่าจะโดนหมาเกอโซนไกลแล้วก็จะเสียสองแผลนะครับก็ต้องแลกกันไปโดยการที่หมาเกอเนี่ยอาศัยจังหวะนั้นเอาแอปนอร์มอลไปพังเครื่องตรงม้าพังนะครับทำให้เครื่องเนี่ยมันไม่ทันนะครับแล้วก็ไม้สองเป็นซือปชีเข้ามาดึงกวงนะครับแล้วก็ไม่บล็อกเพราะว่ารู้ว่าเครื่องยังขาดอยู่นะครับมันเป็นเครื่องหลังสองชั้น แล้วก็เป็นการเล่นเกมสามคน หนึ่งเครื่องนะครับ แล้วในช่วงท้ายเกมเนี่ยด้วยความที่ซือปชีเนี่ยไม่มีติดเครื่องนะครับทำให้ต้องติดเครื่องไวแล้วก็โดนเก็บไปนะครับส่วนมาเกอร์ก็เปิด tele ไปซัดหัวอีเลฟเว่นนะครับถ้าเจลลี่ไม่สามารถไปย้อนดึงได้สองทีบอกเลยว่าเกมนี้สนุกสนานแน่นอนนะครับแต่การเข้าไปช่วยของเจลลี่นะครับทำให้เกมกู้กลับมาเป็นเสมอได้นะครับสำหรับในครึ่งหลังนะครับก็จะเป็นการเจอกันระหว่างวูฟโชไอแล้วก็เซอร์ของ จี จี นะครับไม้แรกรับบทโดยพีพีเซียนะครับก็ยื้อกันไปจน blink มานะครับแล้วก็ให้หนึ่งแปดมาดึงก่อนนะครับเสร็จไม้สองเป็นกูเฉาดึงแล้วก็ยื้อกันเล่น step สามคนหนึ่งเครื่องไปได้นะครับจนรอจนเครื่องติดแต่ความเด่นของเกมนี้นะครับคือหลังจากที่โชไอตีกูเฉาล้มลงไปตรงม้าหมุนแล้วนะครับโชไอมากดดันหนึ่งแปดนะครับตามปกติโชไอต้องตีนะครับแต่โชไอกดย้อนมาทำให้หนึ่งแปดเนี่ยตัดสินใจติดเครื่องนะครับแล้วก็ไปเก็บกูเฉาได้ซึ่งกูเฉาเนี่ยยังเก็บปอกไม่ทันนะครับทำให้กูเฉาเนี่ยไม่สามารถยื้อได้นานนะครับแล้วพอตีกูเฉามาเสร็จหนึ่งแปดวาดหน้าให้ไม่ทันนะครับโชไอวางเสร็จก็ไปซัดประตูเลยครับถ้าประตูเสร็จก็คือไม่เฝ้าเก้าอี้นะครับเหลี่ยม เหมือนกับเดิมพันแล้วครับว่าหนึ่งแปดนะย้อนดึงไม่ทันหรือต่อให้ย้อนมาดึงได้ก็น่าจะเก็บสองคนนี้ได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นเชิงที่สวยมากนะครับ มันเป็นเกมที่ถามว่าดุเดือดไหมมันก็ดุเดือดในอีกสไตล์นะครับมันไม่ใช่การไล่ล่าแบบโอ้โหปึ้งปังปึ้งปังนะครับแต่ว่ามันเป็นมวยเชิงกันนะครับแล้วก็เชิงของโชไอในเกมแรกถือว่าสวยนะครับทำให้วูฟได้ขึ้นนำไปก่อน ในเกมโบที่สองนะครับก็จะเป็นโชไอเล่นในด่าน Ever Sleeping Town ก่อนนะครับไม้แรกเป็นหนึ่งแปดเจอกับโชไอนะครับเรียกได้ว่ายื้อกันนรกมากนะครับแล้วก็มีแมลงซับนรกจากกูเฉานะครับแต่ก็ไม่สามารถติดเครื่องสี่ได้นะครับช็อต peak จริงๆคือช็อตที่ติดเครื่องแล้วนะครับพีพีเซีเปิดประตูอยู่โชไอเทลงมาพีพีเซีกดตายยากแล้วก็หลบดูไปได้ทำให้เกมนี้เป็นเกมเสมอนะครับโหเรียกได้ว่าจะหายใจคว่ำกันเลยทีเดียวนะครับ เกมในครึ่งแรกว่าดุเดือดแล้วครับมาครึ่งหลังนี่โคตรจะดุเดือดยิ่งกว่านะครับเมื่อหมาเกอเล่นเอาโพลันมาแล้วก็เป็นบนล่างนะครับเกมนี้ถือว่ากวงโดนล้มไวนะครับส่วนสี่แปดเจ็ดก็เสียปืนฟรีนะครับทำให้ไม้แรกเนี่ยลูกพี่เจลลี่ต้องมาดึงนะครับแล้วลูกพี่เจลลี่ผมแข็งด้วยครับเข้ามาดึงแบบกดตายยากแบบเสียแค่หนึ่งแผลแถมยังบล็อกกวงให้ได้อีกนะครับแต่ถ้าว่าหมาเกอก็ไม่เปิดโอกาสให้กวงได้ใช้ตายยากนะก็ก็บิงยัดซัดไปเลยนะครับแล้วหลังจากที่กวงบินเนี่ยก็ไปไล่อีเลฟเว่นต่อนะครับแต่ว่าซูเปอร์ชีเนี่ยเข้ามาดึงอีเลฟเว่นได้โดยเสียแค่แผลเดียวนะครับแล้วหลังจากนั้นเกมแห่งความโหดเหี้ยมทรมานก็ดำเนินกันไปอย่างยาวนานนะครับจนกระทั่งเจลลี่เนี่ยโดนจับวางห้องวีนะครับแล้วหมาเกอก็มาโซนโคตรไกลครับโซนอีเลฟเว่นแบบไกลมากแบบว่าตายแน่นอนนะครับแต่ว่าซูเปอร์ชีเนี่ยเหลี่ยมนะครับเข้ามาปั่นเครื่องก่อน แล้วค่อยเข้าไปดึงนะครับคือปั่นให้ติดก่อนแล้วค่อยเข้าไปดึง แล้วก็มาอยู่กัน สาม คนตอน step เปิดประตูนะครับหมาเกอก็เรียกได้ว่านวดโคตรโหดนะครับคือไล่บีอีเลเว่นแล้วก็เจลลี่ก็มากด แล้วก็ไปไล่บีเจลลี่เขาเนี่ยเนี่ยความ peak มันอยู่ตรงนี้นะนี่คือช็อตไฮไลท์ของเกมนี้เลยนะครับคือเป็นเกมที่หลังจากตีอีเลเว่นได้เนี่ยรู้ว่าเจลลี่เนี่ยติดค้างอยู่ครับแล้วเจลลี่เนี่ยมีตายยากครับแต่ว่าเจลลี่เนี่ยพยายามที่จะดึงสลิงนะครับแต่ว่าดึงไม่ติดช็อตนี้คือไปติดไม้นะครับแล้วหมาเกอก็ยังเอากับดักมาวางโดนเจลลี่อีกครับแต่ความ peak ใน peak ก็คือเจลลี่กดตายยากหลบมา แต่แล้วก็ยัง peak อีกคือหมาเกอเนี่ยปากับดักมาโดนเจลลี่ครับแต่คู่หูซูเปอร์ชีบล็อกได้นะครับทำให้เกมเนี้ยจากที่แบบจะโดนหมี่เกี๊ยวกลายเป็นเกมออกเสมอไปได้ครับความดุเดือดยังไม่จบแค่นั้นนะเมื่อในเกมโบสามเป็นด่านไชน่าทาวน์นะครับแล้วก็โชว์อ้ายก็โดนแบนโจ๊กเกอร์โอเปร่าตาม step นะครับก็เลยมาเล่นไนท์วอตแต่ความ peak ก็คือไม่ได้แบนพี่เหยินทนายนะครับเพราะไม่แบนพี่เหยินเนี่ยพี่เหยินก็สั่งฉี่ยาวๆนะครับโหกว่าจะเจอคนแรกกว่าจะไล่กันอีกนะครับหนึ่งแปดก็ยื้อไปอย่างนานนะครับเสร็จมีพีพีเซียมาซับต่อครับแล้วพีพีเซียคมจัดนะครับจัดไปสองแม่เหล็กยื้อเวลาไปอย่างนานแถมแผลไม่เสียครับตายยากคมไปไหนครับพีพีเซียเกมนี้โชว์ไอก็เลยโดนติดเครื่องสี่ไปครับติดเครื่องสี่ประตูเซตอย่างนี้จะรออะไรครับก็ออกสามไปเลยแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าโอ้โห จี จี นี่ต่อยหมัดไม่หยุดเลยนะครับแล้วก็มาต่อในครึ่งหลังนะครับเป็นหมาเกอไล่กับเจลลี่นะครับเจลลี่ไม้แรกนักเต้นนะครับบอกเลยว่าลูกพี่จะตายยากแข็งไปไหนนะครับแข็งมากนะครับแล้วหลังจากที่กำลังจะตายซื้อปาชีก็มานะครับแล้วก็มา โอ บี แบบแข็งจัดนะครับกว่าจะได้จับวางนี่ก็โคตรจะนานนะครับไม่รู้พี่แกจะแข็งอะไรกันเบอร์นี้นะครับจริงๆมันเป็นเกมที่เจอไว้นะครับแต่ด้วยความที่เจลลี่ยื้อไปแล้วก็มีซิเปชีมา โอ บี นะครับและใน phase สุดท้ายนะครับหมาเกิดตัดสินใจจ่าย blink เข้ามาปิดเพราะคิดว่าเครื่องไม่ทันนะครับแต่เจลลี่กดหัวให้เพราะมีอีเลฟเว่นคอย โอ บี ให้อยู่นะครับทำให้เกมนี้ติดเครื่องสี่กันไปครับหลังจากติดเครื่องสี่เจลลี่ก็ดิ่งไปเลยนะครับทุกคนก็วิ่งกันไปที่ประตูเพราะว่าหมาเกอจ่าย blink แล้วนะครับทำให้เกมนี้ออกสามมาสามกลับเท่ากับไม่โกงนะครับสถานการณ์มันเลยเป็นว่า WOLVES ชนะอยู่หนึ่งเกมแล้วก็เสมอกับ จี จี อยู่สองเกมนะครับเพราะฉะนั้นในเกมโบสี่ถ้า จี จี ไม่สามารถเอาชนะได้เนี่ยในกฎ วี โอ ไฟว์ ก็เท่ากับว่า WOLVES จะชนะนะครับเพราะฉะนั้นในเกมโบสี่ จี จี ห้ามแพ้เด็ดขาดนะครับแล้วก็เป็น Lakeside Village หมาเกอเล่นก่อนนะครับซึ่งเกมนี้หมาเกอเนี่ยเห็นว่ามีเอด้ากับเซียนะครับก็เลยเล่นแหวก tele มานะครับแล้วมาถึงก็ไปไล่บีบเจลลี่นะครับรอเวลา tele หากวงนะครับแล้วเจลลี่โดดไม้แข็งด้วยครับทำให้ยื้อเวลาไปได้เพิ่มมากกว่าปกตินิดนึงนะครับแล้วก็หลังจากได้เจลลี่หนึ่งแผลนะครับก็ tele หากวงเสร็จก็ไล่สุดนะครับไล่สุดเสร็จตรงห้องวีตรงนั้นแล้วก็รออะไรครับก็เอาลงห้องวีเลยกันพอลงห้องวีเสร็จครับอีเลเว่นก็มาดึงครับพออีเลเว่นมาดึงเสร็จตีกวง ตีกวงเสร็จอ้าวจังหวะนี้หมาเกอเห็นจุดเปลี่ยนนะครับเพราะว่าในห้องวีเนี่ย มันไม่น่ามีใครมีไทมาดึงแล้วครับก็เลยเปลี่ยนมาเอาอีเลเว่นมาวางห้องวีซะแทนนะครับเสร็จทางด้านเซอร์เลยก็ต้องเลยช่วยกันเข้าคู่นะครับเป็นซือปาชีเข้าคู่กับกวงนะครับแล้วก็ในช็อตจุดเครื่องนี่บอกเลยว่าโคตรจะ peak นะครับคือกวงบอกติดเครื่องเลยแล้วกันครับผมมีนกคือมั่นใจมากครับคือถ้าแบบ step ไม่ดีจริงคือติดไม่ได้นะครับช็อตนี้แล้วก็ทำให้มาดึงไปได้แล้วก็ยื้อลงไปในห้องวีนะครับโอ้โหแต่ว่าความ peak ก็คือคนที่เซตประตูเนี่ยมันอยู่บ้านเล็กนะครับแล้วคือคนยังติดค้างอยู่ใน map อยู่สองคนนะครับก็คือซือปาชีแล้วก็อีเลเว่นนะครับแล้วก็ มาเกอร์เนี่ยรู้นะครับคือ tele มาไล่เจลลี่ออกจากประตูไปนะครับมีคนติดค้างอยู่ใน map สองคนนะครับแต่ว่าหาไม่เจอครับคือคือหมาเกอร์เนี่ยไม่ใช่หาไม่เจอหรอกคือดิ่งไปเอาที่หาดเลยครับรู้ว่าต้องมีคนไปที่หาดนะครับแล้วประเด็นคือซูเปอร์ชีเนี่ยไปอยู่ที่เรือเล็กนะครับแล้วกว่าที่จะออกประตูเนี่ยคืออีเลเว่นไม่มีอะไรครับตัวเปล่าๆแต่ว่าหลุมมันดันอยู่ตรงทางกระโดดนะครับอีเลเว่นก็แบบรอเมื่อไหร่ซูเปอร์ชีจะออกนะครับหมาเกอร์ก็แบบยิงยิงยิงไม่แน่ใจนะครับว่าหมาเกอร์ในช็อตเนี่ยคิดว่าแบบอีเลเว่นไม่มีปลอกแขนหรือเปล่านะครับก็เลยเปิดเป็นยิงไฟไปพอยิงไฟไปเท่านั้นแหละครับแสงสว่างที่ไปถ้ามันมาอีเลเว่นบอกเห็นโอกาสแล้วครับช็อตนั้นรีบให้ซูเปอร์ชีออกประตูไปแล้วตัวเองเนี่ยก็ให้โดนเผาไฟโดนเผาไฟเสร็จ sprint มาหมาเกอร์ก็รู้แล้วครับว่าเขาจะออกหลุมแต่ว่ามันกันไม่ได้ครับคืออีเลเว่นนี่แบบโดนตีมาแล้วคำนวณจุดล้มมาตรงหน้าหลุมพอดีก็เลยทำให้เกมเนี่ยออกไปสามคนนะครับจากเกมที่แบบโอ้โหโคตรจะกดดันนะครับมันเลยเป็นการบังคับนะครับทำให้ครึ่งหลังเนี่ยเซอร์จีจีต้องบังคับออกสาม up นะครับคือถ้าเสมอเนี่ยยังไงก็แพ้นะครับโชว์อ้ายเห็นแล้วครับมีหมูป่าฉีนักเต้นนักบินนะครับก็เลยตัดสินใจหยิบพายน้ำเอามาเป็นซ้ายล่างนะครับตอนแรกในพีพีเซียเกิดบนเรือนะครับโชว์อ้ายก็เหลี่ยมเหมือนว่าจะไปไล่บนเรือแต่ไม่ใช่ครับคือหักมาเอาหนึ่งแปดนะครับแล้วก็เปิดบิงเอาแผลแรกหนึ่งแปดเสร็จแล้วก็ล้อมน้ำเอาหนึ่งแปดตายนะครับความพีคของเกมนี้นะคือไม่ว่าคุณจะ โอ บี แค่ไหนนะครับโชว์อ้ายนี่ตีโดนตลอดนะครับคือไม่ว่าจะหมุนตัวบล็อกตรงเก้าอี้แค่ไหนนะครับโชว์ไอ้ก็ตะคุบโดนซ้ำคนเดิมซ้ำที่จุดเดิมรัวๆจนตายได้นะครับแล้วก็ได้เซอร์คนแรกไปครับหลังจากนั้นก็คือเล่นกันอยู่สามคนนะครับแล้วสามคนจะต้องออกสามนะครับคือมันเป็นเกมที่ยากมากนะครับแล้วโชว์ไอ้ก็สามารถเก็บเพิ่มอีกหนึ่งคนได้นะเพราะว่าเคสที่จะออกสามกับพายน้ำในเกมเล่นสามคนอ่ะมันยากนะครับโชว์ไอ้ก็ย้ำรัวๆย้ำคนเดิมไม่ว่าคุณจะเทแค่ไหนเขาก็แทงโดนคนเดิมรัวๆนะครับแล้วก็ทำให้เกมนี้เนี่ย WOLVES ได้ขึ้นมาเป็นแชมป์นะครับกลับมาเอาบัลลังก์คืนนะครับเป็นแชมป์ IVL Autumn สองพันยี่สิบสี่ ไปนะครับ สำหรับการสรุปการแข่งขัน IVL รอบชิงชนะเลิศก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับใครอยากจะไปดูแมตช์เต็มหรืออยากให้ทำคลิปใหม่ก็บอกกันมาได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ